เอาละครับคุณผู้ฟัง ในเมื่อทรัมป์เล่นเกมภาษีใส่ไทยเราหนักข้อแบบนี้ ขู่นั่นขู่นี่ไปเรื่อย ฝั่งไทยเรายอมไม่ได้ครับ หลังจากที่เดินเกมการค้ากับรัสเซียไปแล้ว เราลุยต่อเนื่องครับ เร่งปิดดีลกับแคนาดา เรากำลังบอกทรัมป์หรือเปล่าว่า "เราไม่ง้อคุณ" เกมนี้มันสะท้อนว่าอเมริกาไม่ใช่เจ้าตลาดเดียวที่เราต้องพึ่งอีกต่อไป มันอาจทำให้อำนาจต่อรองของเรากับอเมริกาสูงขึ้นทันทีเลยก็เป็นได้ และดูแล้วไทยเรายังไม่จบที่แคนาดาครับ ยังมีเพื่อนๆ รอค้าขายอีกทั่วโลก บอกได้เลยว่าไทยมาถูกทางจริงๆ ครับ
ดีเลยค่ะ
คือเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านศุภจี สุธรรมพันธุ์ ได้เปิดทำเนียบต้อนรับเอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทย ท่านปิง คิดนิกร หัวข้อที่คุยกัน เป็นการเร่งเครื่องอัปเกรดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ การค้า และการลงทุน ท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกครับ ซึ่งมันก็คือความผันผวน